ขยับไปตรงกลาง โยมโค้ชฝั่งนี้หน่อยครับ โยมโค้ชฝั่งนี้นะ หยุด ไปอยู่ตรงกลางสนามสิ
กลางหลังออกมาเออ
ยิงแง
บอกไป
คุณบี
แล้วกิน
สี่ครับ
แล้วเลย
เข้าไป ไม่ถอยนะ
เตะเลยทีมเตะขวา
คัดบีนะครับเตะเลย
เตะเลยเตะขวาซ้ายอย่าเตะทีเดียวเตะตัวก่อนขวาซ้าย
มีหลบได้นะอย่าลืม
ทีมเตะก่อนเลยเตะขวาซ้าย
ออกทีเดียวเลย
ทีมเตะสองทีเตะ
พี่จะถอยดิถอยทำไม
แม่ เออถีบแล้วตามต่อเออนั่นแหละ
เตะเยอะ เออ
นั่นแหละเออ
เร็วหยุด
จะถอยออกมาดิถ้ามันกด
ใหม่ครับพร้อม
เข้าไป
ทีมผลักเตะเลยทีม
ถอยก็แบบนั้นเลยเข้า
ทีมผลักเตะผลักแล้วเตะ
กลางสนามเลยได้เปรียบแล้วอย่าถอยออกมา
ซบ
ไล่ต่อ
ไปเลย ผลักเตะเออเตะต่อเตะ
พักเออหักเออ
เตะย้ำๆบ้างเตะออกขวาผลักแล้วเตะออกขวา ผลักเตะผลักก่อนผลักเตะเตะเออเออเตะต่อเตะต่อ เตะเตะเตะอย่าหยุดอย่าหยุดโอเค
เร็ว เชิงคำเชิงออกนอกสนามครับ พร้อม
อยู่ที่เดิมที่ที่เสียเปรียบทำให้ได้เปรียบหาพื้นที่เล่น
ทีมเตะขาขวาย้ำๆด้วย
ซบ
อย่าเปิดแล้วพาต่อเขาออกไม่ถอย
เตะขาซ้าย เตะต่อ
เตะคัสบีนะครับ
เตะขาหลังขาหลังเออ
เออสูงตีบทสูงเราเข้า
ถ้าถีบแล้วเตะสองทีอ่าดีแรกหัวกันไป
เตะเข้าก่อน เตะตัวเตะเออเตะเตะเลยเตะเตะตัวก่อนเตะตัวก่อน
แล้วเลย
เตะตัวแรงๆเตะขาหน้าก่อนขาหน้าเตะเออขวาขวาอย่าเตะทีเดียว
ไม่เตะซ้ายต่อ
เตะเออเตะอีกอย่าเพิ่งเตะหัวเตะตัวก่อน เตะเออ อย่าเพิ่งเตะหัวเตะตัวก่อนพอแขนบล็อกได้ ขาหน้าเออตัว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 เออ
ดีเตะขาเร็วหยุด เติมคำจ้องออกนอกสนามครับ ยืนที่เดิมพร้อม
ได้เปรียบแล้วเขาได้แล้ว
อีซบเริ่ม
เออ ต่อ
เตะตัวเตะให้โดนก่อนเลยเตะก่อนเออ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 เตะตัวก่อนปิดแขนแล้วหัวเตะไม่ได้หรอก เตะตัวก่อนปิดขาหน้าก่อนขาหน้าก่อนเปิดขาหน้าก่อนเตะขาหน้าเตะ เตะ เตะ
ถอยทำไม
เตะตัวเตะหน้าก่อนเลยเตะหน้าก่อนเตะหน้าก่อนเลย
สิบวิเก้า
เตะขาหน้า
แปด
หน้า
เจ็ด
ปล่อย
หก ห้า สี่
เตะเตะให้เข้าก่อนทีม
สาม สอง หนึ่งมา ครับ เอ้ยฝั่งไหน
ทีมเวลาเราเตะใช่ไหมเราไม่เตะหลังเกาะเขาเลยเราเตะข้างหน้าเขาเลยเตะข้างหน้าก่อน เราเข้าไปผลักใช่ไหมทีมจะเตะปึ๊บแล้วก็เตะหัวเลยติดแขนเราเตะตัวก่อนเตะตัวเตะตัวก่อนก็ได้หรือเตะเข้าไปเตะขวาขวาก่อนก็ได้ หรือจะเตะขวาขวาเตะขวาอีกรอบหนึ่งก็ได้
จัสมินเตะครับ ทอยนะ ทอยหนูยังไม่ต้องเตะทอยยังไม่ต้องเตะแรงๆครับเตะเคาะหลัง
พยายามเตะให้มัน เข้าหน้าก่อนไม่เตะด้านหลังเขาโอเคไหมเตะให้มันดังๆเลย
แล้วเดี๋ยวคุณจะเปลี่ยนมาเตะกันเองอีก
เริ่มจากขาหน้าก่อนเตะจากขาหน้าก่อน
พร้อม อีกครับ
ไปเริ่ม ขาหน้าก่อน
ถอยมาถอยมาถอยมา
เตะเตะขาหน้าไปก่อนเตะขาหน้าไป
ถอยมา
เตะเลยเออเตะถูกต้องเออ
ไป
เออแล้วต่อขึ้นยังไงจังหวะสองเลยนั่นแหละเออครับอย่าเอาไว้เลยถอยมา
พักเตะพักเตะ พัก พักเตะเตะเออเออถูกต้อง
ตามยก
พัก
เร็ว
โอเคดี
นี่ผลักดีแล้วนะแต่มันยังไม่เตะอ่ะต้องเตะด้วย
พร้อม สอง
โอเค พักก่อนเออ
แล้วถอยมาทำไม
แล้วค่อยเตะ
ต้องเตะด้วย
เตะเออเตะเตะอีกเตะตัว
ตัวดันดันเออถูกถูก
เร็ว
ทีผลักเขาหน่อยผลักเขาหน่อย
กดไว้กดไว้ไม่ถอยไม่ถอย
ครับ
เออนั่นแหละต่อ
เตะต่อเตะเออ
ไม่ใช่
บิดเอวอีกเออดี เตะขาหน้าขาหน้า เตะก่อนขาหน้าเลย
แต่ช็อปก็ทำตรงๆสิ
เตะขาหน้าเออถูกต้องเตะเตะต่ออย่าหยุดอย่าเตะทีเดียวเลย เตะสองสามครั้ง
ไป
เตะขาหน้า
ยกขาทำไมไม่ถึงอ่ะผลักก่อนเตะเตะ
เตะตัวเตะเออเออถูกต้อง ดันเขา
เร็ว องคำเจิมดึงนะครับไม่ดึงนะเห็นนะ
แขนไม่
ยกมือตึงอย่างนั้นแหละ
พร้อม
ไม่เลยตัวเขาเลย
มันเพิ่มเตะเข้าไปด้วยมือต้องเตะด้วย
ซบ เริ่ม
พักเตะพัก เตะเออถูกต้องถูกต้อง
เออถูก
เร็ว องคำเจิม
เห็นไหม
ดึงนะครับ
แล้วถอยทำไมอ่ะไม่เปลี่ยนแล้วอยู่
ทีผลักแล้วเตะ
พร้อม
ที่เดิมไม่ถอย
ผลักแล้วเตะผลักเข้ามาเตะขาหน้าก่อนเตะขาหน้า
อีซับ
เออ
ไม่เตะขาหลังเออ
ไปแบบเดิมทำแบบเดิมต่อเออ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
แขนผลักเขาเนี่ยผลักเขาผลักเขาไม่
เร็ว
เออ
ดึงไม่ดึง
กดไว้ไม่ถอยอยู่ที่เดิม
เจิมสามคำเจิมแล้วนะ
อยู่ที่เดิมไม่ถอย
สามคำเจิมแล้วนะ
ผลักนะไม่ดัน
พร้อมอีซบ
ไม่ดึงเลย
ไปเร็ว
ผลักผลักเออ
เตะเปิดเตะหัวด้วยระวังดันมา
เตะเตะ
ถอยทำไม
เตะหัววะหัว
สวย
หัว
ไปอัพเออไม่ถอยไม่ถอยจังหวะจะคิด
ทีมเตะหัว เตะขาหน้าเตะ
ระวังขาหน้ายกเห็นไหมเห็นไหม
เร็ว องค์คำเจิมพร้อมซบ
เหมือนเดิมเตะเข้ามาก่อน เออ
เตะเตะ
เออดันมือยังไงถอยอีกแล้ว
เก้า
ถอยอีกแล้ว
แปด
ไม่ถอยไง
เจ็ด
ทีมเตะหน้าก่อนเตะ
หก
ไม่ระวังเตะ
ขาหน้า
ห้า
หน้าไม่เอาไม่เอาขาหลังเออถูกต้อง
สี่ สามสอง หนึ่งสบายเชิดทีแงะ ปีนไปเตะกระสอบร้อยหนึ่งขวาซ้ายปัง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 ต่อยแรงไป เชิญ เด้งวิวขึ้นมา
ทีมมาเวลาเตะก็เตะขาหน้าเตะขาเตะข้างหน้าก่อนเอาขา
ไม่ไหวหรอก ทีม เอ้ยทอยขึ้นมาจะมินขึ้นมาก่อนทอยรอก่อน
เป็นรู้สึกเนี่ยทำ